สองข้อต้องระวัง อย่างมาก ในการ service รอก daiwa ตระกูล ที ดับเบิลยู Tatula Alpha Steed
ให้ปลาได้เสร็จๆไป
ใครกำลังใช้อยู่ หรือกำลังจะหาซื้อมาใช้ ต้องดู เรื่องที่หนึ่งเลยที่ต้องระวังนะครับ บอกเลยว่ารอก daiwa ตระกูลเนี่ยหัวน็อตเนี่ยบอบบางมากนะครับ ใครเคย service จะรู้เลยนะครับ ว่าหัวน็อตมันบอบบางจริงๆนะครับ อย่างเช่นบริเวณเนี้ยเห็นไหมฮะบริเวณเนี้ย บริเวณเนี้ยนะครับ ถ้าท่านใช้ไขควงที่ไม่เหมาะสมไม่ตรงขนาดนะครับ รับรองว่านอกจากจะถอดไม่ออกแล้วยังหัวจะบานอีกนะครับ รับรองงานหนักแน่นอน ข้อที่สอง เนื่องจากว่าส่วนประกอบในรอกเยอะมากๆนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่แหละ ยกตัวอย่างเช่นนี้ครับ เห็นไหมกริ่งเสียงตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวกด เสียงตัวนี้นะครับ ถ้าถอดแล้วไม่ระวังนี่อันนี้เด้งหายเห็นไหมฮะ แผ่นรองแกนเสาตัวนี้ถ้าไม่ใส่จะทำให้เสามันคลอนเห็นไหมครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยส่วนประกอบอะเยอะมากนะครับ เพราะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ